ตอนนี้เจอปัญหาใหม่ครับท่านผู้ชม กลิ่นครับกลิ่น เหม็นครับ เหม็น ถ้าคนจมูกดีหน่อยเดินอยู่แถวๆนั้นเราได้กลิ่นนะครับ ผมเลยเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดครับเช็ด เช็ดแล้วทิ้งให้แห้ง เนื่องจากกลิ่นเหม็น กลิ่นก็จะเป็นกลิ่น กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นพลาสติกกลิ่นโฟมกลิ่นอะไรพวกนั้นนะครับ กลิ่นยางยางในรถ เช็ดมาสามรอบแล้วนะครับเนี่ยยังไม่หายเลย ยังไม่หายเหม็นเลย กลิ่นเหม็น ก็ อาจจะต้องทิ้งไว้สักสองสามวันนะครับท่านผู้ชม จนกว่าจะหายเหม็น นะถึงจะมานอนได้ถ้านอนนอนกลิ่นอย่างนี้โอ้โห ท่านผู้ชม รู้วิธีที่จะทำให้หมดกลิ่นเร็วไหมครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เนี่ยผมก็ได้แต่เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดอ่ะ พอแห้งแล้วก็พลิก พลิกข้างแล้วก็เช็ด ครับถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้กี่วันมันถึงจะหายเหม็นครับ ท่านใดมีข้อมูล เดี๋ยวผมจะลองทิ้งไว้สักคืนหนึ่งก่อน นะท่านใดทราบวิธี ดับ ดับกลิ่น พลาสติก พี วี ซี คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สามคลิปละ คาดว่าคืนนี้ไม่ได้นอน เหม็น หายเหม็นแล้วผมถึงจะทำนะครับ